รายการนี้ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle University of Sextraordinary สถาบันเสริมเสี่ยว มุ่งสร้างประสบการณ์ สำเร็จความใคร่ รู้ค่ะ เมื่อพูดถึงการสื่อสารกับคนหมู่มาก ต้องนึกถึงคณะ
อ้าวครูใหญ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์อิง คณะเสพสมมวลชนค่ะ ที่นี่เราจะสอนให้รู้จักวิธีการทำกิจกรรมเข้าจังหวะกับคู่ของคุณ หรือจะมากกว่าคู่ก็ได้นะคะ
แต่ วันนี้ดูร่าเริงเป็นพิเศษนะคะ มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะอาจารย์
วันนี้ก็จะมีปาร์ตี้ค่ะ
ว้าว
แล้วปาร์ตี้เนี่ยก็จะมีคนเยอะแยะใช่ไหมคะ พอมีคนเยอะก็แปลว่ามีโอกาสเยอะที่เราจะได้
อาจารย์อิงพร้อมหรือยังคะผู้ใหญ่ตื่นเต้นค่ะ อยากปาร์ตี้เร็วๆค่ะ อยากปาร์ตี้ค่ะ
หนูพร้อมตลอดค่ะครู วันนี้ใส่ชุดออกสุดมาด้วยนะคะ
ครูก็พร้อมค่ะชุดนักศึกษาเบาๆ ว่าแต่ ถ้าหนุ่มๆไม่พร้อมล่ะคะ
โอ๊ย ไม่ทันกินน้ำเหรอคะ ก็คงจะไม่สนุกนะคะ อยากสนุกให้นาน สิ่งสำคัญก็คือความอึดใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ทันกินน้ำในระหว่างที่ทำกิจกรรม การใส่ถุง ก็จะช่วยให้ทนนะคะ บางรุ่น มียาชาชะลอ
อ๋อ
ทำให้อยู่ได้นานขึ้นด้วยค่ะ และเมื่อหนุ่มๆใกล้จะถึงเส้นชัย ให้บีบตรงคอขวดทิ้งไว้ประมาณ 20 วินาทีค่ะ
บีบด้วยเหรอคะ บีบด้วย
อุ๊ย ขวดเล็กจัง ขวดของหนุ่มๆ คงไม่ได้เล็กแบบนี้นะคะ หรือจะให้คนอื่นบีบให้ตอน twosome threesome หรือจะฝึกบีบเองตอน handsome ก็ได้นะคะ ครูใหญ่คะ เรามาเริ่มเปิดงานกันก่อนเถอะค่ะ อ๋อ ถ้าหนุ่มๆมีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้า ไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนสักหนึ่งยก และอย่าลืมเผื่อเวลาพักฟื้นด้วยนะคะ ไม่งั้นจากอาการไม่ทันกินน้ำจะกลายเป็นไม่ขันแทนได้นะคะ เสียหน้าหนักกว่าเดิมอีก ครูใหญ่คะ เรามาเริ่มปาร์ตี้กันเถอะค่ะ
Come on girl.